สวัสดีครับ MODPost ทริปนี้ก็มุ่งหน้าสู่เขาหลวง ที่จังหวัดสุโขทัยบ้านผมเองนะครับ ไปดูกันครับ ทางเข้า เราจะ เข้าไปยัง อุทยานข้างในครับ ถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าวันนี้มีคนมาขึ้นแล้ว สามร้อยกว่าคนครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ แล้วเราจะถึงยอดตั้งกี่โมงตอนนี้เวลา เก้าโมงสี่สิบเก้านะครับ เดี๋ยวไปดูกันเราจะเติมพลังก่อนครับ เติมพลังแล้วเราจะขึ้นไป ข้างบนเขา ประดู่ตอนนี้เราอยู่ที่เนินประดู่คู่นะเนี่ย เขาบอกว่ายังไม่ถึง <laughs> ครึ่งทางแล้ว
สามส่วนสี่
ก็ไปอีกหน่อยนะครับ ประมาณห้าร้อยเมตรก็จะถึงจุดชมวิวนะครับ แล้วก็ไปอีกสองกิโลครับ ก็เรื่อยๆครับ
ชมวิวนี่มันมีที่
วอนกรมทางหลวงนะครับ ปรับพื้นที่ต่างระดับ ให้มันเป็นอย่างนี้ด้วยไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้
คุยกันได้หน่อย ครับ ขึ้นมาสิบโมงครึ่งตอนนี้ก็บ่ายสองสิบสองครับ ยังไม่ถึงไหนครับ
โบไม่ชอบ
ไปกันต่อครับ ใกล้แล้วครับทุกคน ก็บอกว่าถ้าเห็นแสงนี้แล้วใกล้จะถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ ที่สุดเราก็ทำได้ครับ ทำได้ ไปเลยเราไปดูที่กลางเต็นท์นะครับ ประมาณสามสี่ร้อยคนได้นะฮะ วันนี้เขาหลวง งามทีละตรงดวงจันทร์ขึ้นมา นี่บรรยากาศยามค่ำคืนที่เขาหลวงนะครับ เต็นท์เราก็นี่ครับ สองเต็นท์คู่ คนเยอะมาก คืนนี้ก็น่าจะนอนกันไวครับ บรรยากาศยามเช้าฮะเมฆ เต็มหมดครับ ไปดูจุดชมวิวนะ ไปดูนะครับ จุดชมวิว บรรยากาศนะผานาลาย คนเพียบ นี่ครับ ยามเช้า ครับหลังจากที่เราเดินออกมากันได้ ถึงร้อยเมตรยังวะ นี่เราเดินกลับแล้วนะครับ มาไงก็กลับ
นี่แค่ร้อยเมตรนะครับ
มามายังไงก็กลับอย่างนั้นนะครับ ไม่มีการจ้างนะฮะ
มาไงกลับนะ
ใครอยากมาครับ ต้องลองต้องลอง ใครมาไม่เป็นทางหลวงมาดูที่นี้ได้ครับ มาที่อาจจะเป็นทางรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้ครับ ครับ <coughs> ในสุดเราก็ลงมาถึงแล้วครับ ไปนะฮะ ลงมาถึงสิบโมงกว่าๆหน่อยๆสิบโมงสิบเอ็ดนะครับ ไอออสยังไม่ลงมาเดี๋ยวเราไปนั่งรอมันที่รถครับ ครับลงมาก็อาบน้ำเรียบร้อยรอพักพวกอีกคนนะฮะ ยังลงมาไม่ถึงนะครับ
มา
ใช่ครับ หลังจากที่ลงมากันแล้วนะฮะ ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ สิบเอ็ดโมงพอดีครับ ก็เขาหลวงครับ สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะฮะ ระยะทางก็สามโลเจ็ด ใครที่อยากมาก็ลองได้ครับ ลองได้แล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ ยิ้มไอสัตว์ยิ้ม
เดี๋ยวได้อีกอะ
ยิ้ม ไปครับเดี๋ยวเก็บของเตรียมตัวกลับบ้านครับ